ทุกคนมื้อนี้ทั้งแดดทั้งลมนะคะ ลมแห้งแห้งมาชมดอกไม้ข่อยค่ะทุกคนหอมชื่นใจมากเลย อยู่ไกลๆก็หอมนะคะ ค่ะทุกคนถ้าไปเบิ่งดูว่าพญายฝรั่งดังโมเราเฮ็ดอีหยังก็ก็แกะๆกับรถเราซื้อมาแล้วก็เอามาม้างเอามางัดเอามาแงะเป็นละนาย อันนี้jag sätter på kaffe.
Ja, jag kommer nu.
โอเค
Ja.
Vad ska jag göra?
Det är smutsig.
Smutsig. Är du check?
Jag ska kolla bromsar bara.
อ๋อโอเค ถ้าว่าสิเช็คเบิ่งอันเบรกว่าซั่นค่ะ
Ja, den lampan lyser på den också.
โอ้ย
Konstigt. Ja.
แดดแดดค่ะทุกคนมื้อนี้แต่ว่าก็บ่ร้อนคักปานใดดอกค่ะ เพราะว่าลมแรงคันย่างมาฮอดหม้องนี้ก็จะได้ยินเอ่อได้กลิ่นอ่า อ่า ดอกไม้โลดอะค่ะทุกคน โอ้ย หอมแรงนะคะ ทุกคนปีนี้ข้อยน่ะบ่มีอ่า อ่าบลูเบอร์รี่น่ะส่งลูกค้าเลย อ่าพ่อใหญ่ก็ส่งข้อความไปบอกลูกค้าแต่ละคนน่ะค่ะว่า ให้เพิ่นน่ะบ่ให้คิดต่อข้อยแล้วจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะว่าไปเบิ่งอ่าป่าบลูเบอร์รี่แล้วน่ะมันบ่ดกมันบ่มีพอสิได้เก็บเลยค่ะทุกคน นั่นแหละ แล้วข้อยก็อ่าบอกพ่อใหญ่ว่าถึงปีนี้น่ะข้อยร่างกายบ่แข็งแรงคงจะไปเก็บให้บ่ได้พร้อมนะคะทุกคน และที่สำคัญก็คือบ่มีบลูเบอร์รี่นั่นแหละค่ะ ถ้ายังมีบลูเบอร์รี่เก็บอ่าคือทุกปีน่ะถึงจะร่างกายบ่แข็งแรงแต่ว่าเราก็สามารถไปเก็บเวลาที่เรารู้สึกอ่าดีรู้สึกอ่าแบบว่าบ่เมื่อยหยังซี้น่ะค่ะไปเก็บพอได้สองกล่องสามกล่องนะคะมาให้ลูกค้าประจำนะคะแต่ว่าปีนี้นะเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะตามที่ไปเบิ่งแล้วแม้ตั้งแต่อ่าดอกน่ะก็ยังก็ยังบ่ค่อยมีเลยค่ะทุกคนแล้วก็แห้งแล้งแบบหน่วยน้อยๆโอ๊ยบ่บ่คือดอกค่ะมี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าไปเก็บทางอื่น <laughs> ทุกคนข่อยเว้าความจริงเลยว่าข่อยน่ะบ่รู้จักป่าบลูเบอร์รี่นะคะข่อยรู้จักแค่สองสามหม้องที่เคยไปเก็บนะคะแล้วก็ไปเบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นตาได้บ่เป็นตา อ่า ได้ค่าน้ำมันนะคะทุกคนนั่นแหละ นะคะ <laughs> เอาไว้ปีหน้าถ้าเบิ่งปีหน้าค่าเที่ยวปีหน้าค่อยสุขภาพดีขึ้นนะคะ อ่ามีหลายท่านบอกว่าอาการของข่อยน่ะคือวัยทอง นะคะแต่ว่าข่อยก็คิดว่าจะแม่นนะคะเพราะว่า มันเป็นหงุดหงิดมันเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวมันเป็นออกร้อนออกร้อนมันเป็นใจสั่นนอนบ่หลับกินบ่ได้ เป็นวิงเวียนศีรษะเป็นอาอาอาเจียนจั่งซี้นะคะ อ่าเป็นอาเจียนแต่ว่าบ่ได้อาเจียนออกเด้ทุกคนนั่นแหละพ่อใหญ่ฝรั่งเอ่อมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าถ่ายพยาธิจักเทื่อบ่จั่งซี้น่ะค่ะข้อยก็เลยให้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะสั่งสั่งซื้อยาถ่ายพยาธิอ่าจากอ่าร้านขายยาน่ะค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ได้อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะค่ะ นั่นแหละเพราะว่าตั้งแต่ข้อยกลับจากเมืองไทยก็สามปีนะคะก็ยังบ่ได้กินยาถ่ายพยาธินะคะตอนข้อยกลับบ้านข้อยก็กินยาถ่ายพยาธินะคะนั่นแหละแต่ว่าสองสามมื้อมานี้ข้อยก็กินข้าวแซ่บนะคะเมื่อวานเนี่ยไปซื้อปลาทู รมควันนะคะแล้วอ่าตอนห้าโมงเช้านะคะสิบเอ็ดโมงข้อยก็ป่นปลาทูกินนะคะเพราะว่า อ่า เอฟ ซี ก็บอกว่าเอามาป่นนะคะ อ่าที่ข้อยบ่ซื้อปลาทูสดน่ะ ตามจริงถ้าเราถามว่ามีปลาทูสดบ่ก็มีค่ะทุกคนแต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาคาวนะคะ งวดก่อนที่ข้อยไปซื้อปลาทูมาแล้วเอามาต้มเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะจนผิดกันค่ะทุกคนทะเลาะกันเพราะเลาคาวข้อยจนได้เอาอ่าหม้อหม้อ อ่า น้ำยาขนมเส้นนะไปไว้ข้างนอก <laughs> นั่นล่ะค่ะแต่ว่ารมควันแล้วนะมันจะบ่คาวปานใดนะคะนั่นแหละข้อยก็เอามา ตำนะคะทุกคน เอามาอ่าป่นแห้งนะคะแซ่บแซ่บทุกคนข้อยก็เก็บเบิ่งผักจานบักใหญ่ข้อยเหลือแค่นี้ล่ะมื้อเช้านี้เต็มเลย นะคะตอนห้าโมงเช้านะคะข้อยก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเฮ็ดอาหารให้ทุกคนเบิ่งนะคะเพราะว่าในครัวข้อยมัน มันบ่เหมาะสำหรับถ่ายคลิปทำอาหารนะคะทุกคนแต่ว่านานๆครั้งนะคะข้อยก็จะถ่ายตอนกินนะคะ นั่นแหละนะคะ <laughs> แล้วตั้งแต่ข้อยป่วยมาข้อยก็ อ่าบ่กินนมตามจริงข้อยก็บ่ค่อยกินนมมามาโดนแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ข้อยอ่ามีอาการแพ้นมแพ้ครีมน่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ข้อยรู้สึกว่าข้อยอ่าเซาแพ้นมแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเวลากินน่ะท้องมันจะอืดท้องมันจะบ่อ่าขับถ่ายดีนะคะข้อยก็เลยอ่ามากินอ่านมจากอัลมอนด์แทนน่ะค่ะคืออ่า โดนแล้วล่ะค่ะตั้งแต่นี่มานี่ก็หลายเดือนแล้วที่มากินนมอัลมอนด์น่ะค่ะแต่ก่อนก็จะพยายามกินนมที่อ่าอ่า free lactose lactose free น่ะค่ะทุกคนเพราะว่าอ่าแพ้นมค่ะทุกคนคันอ่าบ่เป็นคันคอ คันเป็นตุ่มเป็นผื่นก็เป็นท้องอืดนะคะนั่นแหละ ก็เลยพยายามที่จะอ่าเลือกกินอาหารเลือกกินนมกินอิหยังที่มัน อ่าเหมาะเหมาะกับข้อยนะคะเพราะว่าข้อยก็เป็นไทรอยด์ต่ำมาตั้งแต่เมืองไทยนะคะพอมาอยู่สวีเดนก็บ่ได้กินยาอิหยังเลยนะคะทุกคนนั่นแหละคันไปตรวจเลือดหมออยู่นี่ก็ว่าบ่มีไทรอยด์นะคะแต่ว่าหมออยู่ที่เมืองไทยเขาบอกว่าไทรอยด์ต่ำน่ะต้องต้องกินยา ตลอดนะคะนั่นแหละ โอเค vi tar kaffe.
Mm.
Mm. Vänta lite, de inte färdig.
Ja.
ข้อยเป็นคนอ่าน้ำหนักลดไวแล้วก็อ้วนไวนะคะทุกคน อ่าสองสามมื้อมานี้กินข้าวแซ่บขึ้นมาน้ำหนักก็ขึ้นนะคะ ตอนที่ป่วยสองสามมื้อป่วย กินข้าวบ่ได้ก็น้ำหนักฮวบอะค่ะทุกคน นั่นแหละเป็นอิหยังที่แบบว่าขึ้นไวลงไวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ข้อยก็กลับคืนออกมาออกกลับคืนมาออกกำลังกายตามปกตินะคะมื้อเช้านี้ข้อยตื่น อ่าตีห้าทุกคนข้อยแต่ว่าตีห้าก็ยังบ่ทันได้ลุกดอกอ่าก็มาเบิ่งข่าวจากเมืองไทยนะคะแล้วที่นี่ก็หกโมงเช้าข้อยก็ออกไปแล่นนะคะสามรอบค่ะทุกคน นั่นแหละแล้วก็มาบ้านจั่งซี้ก็มาทำความสะอาด อ่าซักผ้าซักแพรเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเวียกบ้านนะคะแล้วก็สวยๆมาก็นั่งจิบกาแฟ นะคะทุกคนแต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาตื่นสายนะคะเลาก็จะตื่นประมาณอ่า แปดโมงเก้าโมงซี้นะคะอ่าแล้วทีนี้อ่าตอนสิบโมงข้อยก็ปลุกเลาเอิ้นเลาบ่แม่นปลุกเอิ้นเลาตื่นแล้วแหละแต่เลาก็เบิ่งข่าว อ่า เอิ้นเลาลงมากินอาหารเช้าแต่ว่าข้อยก็บ่กินอาหารเช้าพร้อมเลาเดะข้อยอ่า ป่นปลาทูกินตอนสิบเอ็ดโมงนะคะนั่นแหละข้อยก็จะพยายามที่จะอ่ากินปลานะคะเพราะว่าข้อยกินปลาแล้วระบบขับถ่ายข้อยดีนะคะทุกคน นั่นแหละยามมื้อเช้าแต่ก่อนก็จะกินต้มต้มเกลือดนะคะอ่าต้มเกลือดที่ อ่าข้าวโอ๊ตนะคะทุกคนข้าวโอ๊ตที่เฮ็ดจากข้าวกล้องนะคะแต่ว่ามื้อเช้านี้นะข้อยอ่าบ่กินนะคะข้อยก็กินอ่าป่นปลาทูตอนสิบเอ็ดโมงนะคะทุกคนอ่าเพราะว่าจะอิ่มโดนแล้วมื้อนี้ข้อยก็จะกินข้าวแค่สองครั้งสิบเอ็ดโมงแล้วก็ห้าโมงแลงแล้วก็จะจะบ่กินอิหยังอ่าหลังจากนั้นนะคะนั่นแหละเพราะว่า อ่าถ้าเรากินจิบๆแจ๊บๆจิบๆแจ๊บๆจั่งซี้น่ะระบบลำไส้เราน่ะบ่ดีทำงานหนักจั่งซี้น่ะค่ะข้อยก็เลยพยายามที่จะเฮ็ดตามที่หมอเว้าค่ะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าห่าลางเทื่อมันก็อดบ่ได้นะคะอดกินจ๊อบๆแจ๊บๆบ่ได้ถ้าเป็นขนมขบเคี้ยวจั่งซี้น่ะค่ะแต่ว่าช่วงนี้น่ะข้อยก็ลดอ่าน้ำตาลลดอาหารอ่าของหวานๆจั่งซี้นะคะทุกคนก็จะกลับคืนมาดูแลสุขภาพให้ให้เต็มที่เลยนะคะช่วงนี้เพราะว่างานก็อ่าบ่ได้เฮ็ดหลายนะคะคืออาทิตย์ นี่ก็เฮ็ดสองมื้อนะคะวันพฤหัสกับวันเสาร์อาทิตย์เบิ่งหั้นข้อยก็ทำงานแค่มื้อเดียวนะคะแต่วันเสาร์ซื่อๆตามจริงก็มีอ่า message แล้วก็เขาเพิ่นก็โทรมาตามนะคะแต่ว่า ข้อยก็บ่ไปนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาเพิ่นโทรมาตามจั่งซี้เพิ่นจะโทรมาก่อนหนึ่งชั่วโมงซี้นะคะทุกคนข้อยก็บ่ไปถ้าข้อยรู้สึกว่าเฮ็ดอิหยังที่มันอ่ารีบๆข้อยจะบ่ไปนะคะจั่งอาทิตย์นี้ข้อยอ่าก็ตอบอ่าเซยอไปวันพฤหัสกับวันเสาร์นะคะถ้าเพิ่นเอ่อส่ง message มาหาข้อยอ่าก่อนมื้อหนึ่งจั่งซี้ข้อยจั่งค่อยตอบตอบรับนะคะ นั่นแหละ
Vad vad har du gömt dig? Ni måste tvätta duken.
Nu färdig kaffe.
Måste tvätta duken. Och den smutsig hela tiden.
Duken.
Ja.
โอเค
Duken. Det var nog duken. Ja.
อยู่
Duken.
อ๋อ
Outside.
ปากกา
Den är gröna fortfarande.
ดอกไม้สวยปะคะทุกคน
Nej, du kan inte ta den nu.
Lite varm.